วันนี้เราก็มาทดสอบระบบนะครับผมรถอัดฟาง อินเตอร์สี่ศูนย์สี่ศูนย์นะครับผม อยู่ที่หน้าโรงเรียนวัดลานห้วยเดื่อครับผมตำบลโป่งแดง อำเภอเมืองจังหวัดตากครับผมเดี๋ยวก็ต้องขอขอบคุณเจ๊ใจดีครับผม ทั้งสองคนนะครับผมเจ้าของธุรกิจรถเกี่ยวข้าวนะครับผม ครับผมรถเกี่ยวข้าวครับผมแล้วก็ มีวัวนะครับผมมีรถแมคโครนะครับผม วันนี้ผมอัศวินฟางทองแทรคเตอร์ครับผมรายงานกันอยู่ที่ โรงเรียนวัดลานเดื่อนะครับผม การ ดูแลหลังการขายนะครับผมพอดีลูกค้าแจ้งมาว่า รถมีปัญหาผมอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดตากครับผมตัวนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับผม ต่อพ่วงกับเครื่องอัดฟางอินเตอร์สี่สี่ศูนย์นะครับผม เนี่ยผม วันนี้เราอยู่กันที่ จังหวัดตากนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกห้านะครับผมเป็นเครื่องจาก ฟางทองแทรคเตอร์นะครับผม พี่ครับรบกวนหน่อย ก็ใครสนใจเครื่องอัดฟางก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสาม สามหนึ่งหก ศูนย์เก้าเจ็ดแปดครับผมหรือเบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดแปดแปด สองสี่หนึ่งสามครับผมก็ใครสนใจเครื่องฟางมือสองครับผมเช็คระบบพร้อมใช้นะผมนะไม่ว่าจะเป็น แมสซี่อินเตอร์จอห์นเดียร์นิวฮอลแลนด์นะผม ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสาม สามหนึ่งหก ศูนย์เก้าเจ็ดแปดครับผมพิกัดที่ตั้งก็คือ อยู่ที่บ้านนาคตตำบลบุแกรงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะผมสาขาใหญ่นะผมสำนักงานใหญ่ สาขาสองตั้งอยู่ที่แยกบ้านไทยเจริญนะผมตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์นะผมอยู่ติดถนนซีเลนนะผมก็เข้าชมได้ทั้งสองสาขานะครับผมนะ ก็ใครสะดวกที่ไหนก็เข้าชมที่นั่นครับผม ผมนี่เป็นการทดสอบระบบฟางกินครับผมอยู่ที่โรงเรียนวัดลานเดื่อครับผม ตำบลโป่งแดงอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ อินเตอร์สี่สี่ศูนย์เกาะพ่วงกับ คูโบต้า แอล สี่เจ็ดครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่มั่นใจเราครับผมฟางทองแทรคเตอร์ครับผมวันนี้ก็ขอจบ การถ่ายทอดแต่เพียงเท่านี้ครับผม สิ่งหนึ่งประการใดดูแลไม่ทั่วถึงยังไงก็ต้องขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วยครับผม ขอบคุณทุกทุกท่านมากครับก็ตอนนี้มีฝนตกนะครับช่วงนี้ ฝนหลงฤดู ก็พยายามดูสปริงท้ายบล็อกนิดนึงครับผมอย่าไปกดแน่นจนเกินไปครับผมเดี๋ยวจะมีปัญหาครับผมนะ ก็วันนี้ ผมก็เตือนด้วยความเป็นห่วงก็ยังไงก็ช่วยดูสปริงท้ายบล็อก กันนิดนึงครับผมอยากรีดน้ำหนักมากเกินไปถ้าเจอเปียก ถ้าในนามีทั้งเปียกทั้งแห้งให้ไปปรับฟางตรงฟางเปียกนะครับผมให้มันแน่นพอดี แต่ตรงฟางแห้งมันจะออกมาหลวมนิดนึงก็ต้องยอมเสียตรงนั้นไปครับผมนะ ก็วันนี้ผมขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ขอขอบคุณลูกค้าอีกครั้งครับผมที่มั่นใจเราฟางทองแทรคเตอร์ครับผมสวัสดีครับ